ตั้งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเาหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเาพอสบายสบา,สบาให้สังเกตให้ดีเรา่า,า้ทําำตามนี้หรือเปล่า หับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายคือหลับอย่าบีบตาอย่าเม้มตาเหมือนปลบอ,อ,อตานิดๆถ้าตรงนี้ได้ตรงอื่นก็ง่ายแล้วพอเราหลับตาเบาเบ,า,บาสบายสบาย กล้ามเนื้อบนใบหน้าก็จะผ่อนคลายมันไม่ตึงไม่เกร็งไม่เคลียดก็ปล่อยทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนงร่างกายผ่อนคลายไปด้วยไปทั้งเนื้อทั้งตัวบาไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือลำตัวขา ถึงปลายนิ้วทาวมันจะผ่อนคลายไปทั้งหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเมื่อเริ่มต้นได้ถูกต้องที่การหลับตานี่สำคัญนะลูกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยาฟังผ่านเพราะได้ยินทุกวันทุกครั้งทุกอาทิตย์เราเลยมองข้ามไป แล้วมันก็ทำให้เสียเวลาในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเวลายิ่งมีน้อยอยู่แล้วนะและความตายไม่มีนิมิตหมายนะเพราะนั้นทำให้มันถูกหลักวิชาะจะได้เข้าถึงเร็วๆจะได้เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราเราจะได้อบปุ่นใจมั่นใจสุขใจ แล้งานอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างบาร,รมีเราจะได้ทำกันต่อไปอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการสร้างบาร,รมีเพราะนั้นเริ่มต้นต้องให้ถูกต้องนะลูกนะแล้วก็รวมใจมาไว้กลางท้องกลางกายของเราคือทำความรู้สึก มันในกลางท้องเรานะมีดวงใสใสมีดวงใสใสใสเหมือนกับเพชรเหมือนกับจกคันช่องสองเงาหน้าบ้างมันหน้าบ้างกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วพยสิทธิ์ที่จะรันแล้วเป็นอย่างดี แล้วก็เนึกให้ต่อเนื่องกันไปอย่างสบายๆจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังไปด้วยก็ได้ประคองใจไปให้ใจอยู่กับบริกรรมทั้งสองมันจะได้ไม่ฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่นซึ่งการฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเนี่ยมันทำให้เราไม่เจอความสุขติดแท้จริงกายมันก็นไปเบาใจก็ไปเบากายก็จะทึบตืดตตันตันับแคบอึดอัดไม่ขยายเป็นวิธีที่จะทำให้กายเบาใจเบาขยาย ้องเอาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยหลักเป็นอยู่ตรงนี้เราสังเกตดูคำสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ,จ้าที่จะที่ท่านสอนให้คลายความผูกพันจากสังขารทั้งหลายที่มีวิญ,ญญาณคลองบางไม่มีวิญญาณคลองบางอุปสาปัจจุบันก็คือสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตนั่นแหละ เป็นนมามธรรมบ้างอะไรพวกนั้นให้ใคลายความผูกพันอย่าไปยึดมั่นถือมัน่นผูกพันกับมันมากนักเพราะไม่เกิดประโยชน์อันใดกายก็ไม่เบาใจก็ไม่เบาย้ายก็ไม่เยย้ายแสงสว่างภายในก็นไม่เห็นก็จะดำเนินชีวิตได้ไม่ถูกต้อง นั่นเราจะสังเกตคำสอนดูสิสอนทบทวนสิ่งของดูตั้งแต่ร่างกายเราออกไปจะเอาจากข้างในออกไปข้างนอกก็ได้แล้วพิจารณาข้างนอกกับมหาข้างในก็ได้ข้างในแล้วก็ดูกายของเราเป็นเกณฑ์ผมขนและฟันหนังทั้งเนื้อทั้งตัวมันก็จะเสื่อมจะผุจะพังลงไปไม่ว่าจะ่อบแซมส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ สร้างเสริมขึ้นมามันก็ผุก็พังแปลว่ามันไม่ยั่งยืนไม่มไคงทนลวนไปสู่จุดสลายจึงต้องคลายความผูกพันร่างกายก็เราเป็นอย่างนี้เสื้อผ้ารองเท้าแว่นตาปากกาเครื่องประดับเพชรพลอยก็เหมือนกันแหละผุพังนี่ก็เรียกว่านึกจากข้างในไปข้างนอก มาที่บ้านแล้วบ้านเลยจากเสื้อผ้าเครื่องประดับของใช้อะไรต่างๆแล้วนั้นสีในตัวเราออกไปมันกระพังนะบ้านเอ้ยรถเอ้ยทรัพย์สินเงินทองล้วบ้านเพื่อนผ่านรถหน้าผ่านก็ขยายไปเรื่อยๆกระทั่งทั้งหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศนานาชาติตนวโลกจักรวาลต่างๆผูพังหมดท่านสอนในคลายความผู้พันว่าว่าไปนึกถึงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อาจใยไปวนๆอยู่กับสิ่งที่มันไม่เป็นสาระแก่นสารไม่เกิดประโยชน์อะไรวนๆมันก็หมดไปชาติหนึ่ง เราไปนึกถึงสิ่งเหล่านั้นทึ่มันอยู่ข้างนอกตัวเราใจไม่อยู่กับนึกอกับตัวเนี่ยกายมันไม่เบาใจไม่เบาไม่โล่งไม่โปรงไม่เบาไม่สบายไม่ขยายไม่เห็นแสงสว่างไม่เห็นดวงธรรมไม่เห็นกายในกายไม่เห็นพระรัตนตรัยในตัวนั่นแหละจ้าท่านสี่สิบปาภาษาท่าก็สอนวนๆอยู่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ จะมาลงตรงนี้เกิดขึ้นทั้งอยู่เสื่อมสดายเป็นธรรมดาเป็นอน,นิจังทุกขงังอนตตากระนบนอย่างนี้เพราะเรานึกจิงนี้บ่อยๆเนี่ยก่อนนั่งนาทีเดียวมันก็นึกจบแล้วว่าทั้งหมดผูกพังแม้แต่ร่างกายเราเพราะนั้นอะไรก็พังหมดก็จะได้คลายปัใจคลายความผูกพันจากภายนอกซึ่งหลักใหญ่ๆก็มี สิ่งที่มารวมกันเป็นก้อนเป็นรูปเป็นร่างกะเรียกรูปเสียงมั่งกลิน่นมัง่งรสมังสมบัติมังธรรมอามอะไรต่างๆเหล่านั้นจะเรียวกว่าเบญจกามคุณพอละคลายความผูกพันแล้วนั้นมันก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมาหยุดนิ่งๆิหยุดภายในพอหยุดนิ่งอยู่ภายในถูกส่วนเขา้า ความสว่างมันก็เกิดรุ่งอรณุณแห่งการเดินทางเข้าไปสู่ภายในแสงสว่างภายในก็เรืองรองสว่างสวัยขึ้นใจก็จะใสไปเรื่อยๆใจใสนี่มันมาเพราะความรู้สึกที่ใสๆคือเกลี้ยงเกลาจากสิ่งที่เป็นมล,ลทิน เป็นบาปอากุศลธรรมเราจะรู้สึกเหมือนเราได้หลุดล่อนออกจากสิ่งที่ผิดพลาดผ่านมาอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องไปสารภาพบาปอะไรกับใครเนี่ยรู้สึกบาปกรรมแรงต่างๆมันจะถูกถอดออกไปเมื่อใจมันใสมันหยุดมันนิ่งมันใสมันสว่าง แล้วมันก็จะเห็นไปตามลำดับยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยัง้งแล้วก็เกิดพลังในการสร้างความดีใจก็จะละเอียดลุมลึกกันไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดยิ่งบริสุทธิ์บริสุทธิ์จึงทั้งเลเห็นความบริสุทธิ์ของใจเป็นดวงใสๆปรากฏเกิดขึ้นตรงกลาง เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ที่เลยความรู้สึกว่าบริสุทธิ์จะเห็นแจ้งมาออกความบริสุทธิ์ของใจเป็นอย่างนี้จะเป็นดวงใสๆที่ประกอบดว้เห็นจําคิดรู้รวปเป็นดวงเดียวกันซ้อนกันอยู่ใสนี่ความรู้สึกว่าหลุดล่อนจากบาปเนี่ยมันจะ เกิดขึ้นไปสารภาพไปไหนมันก็ไม่หมดหรอกไปลำพึงลำพันธ์ใครช่วยเราไม่ได้นอกจากเพ้อเพ้ฝันฝันกันไปเลื่อนลอยตามสมมุิฐานที่ตั้งเอาไว้ทีนี้มันเกิดขึ้นจริงกับตัวเราและเรารู้สึกขึ้นมาเองด้วยเพราะมันบริสุทธ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็หลุดล่อนไปเรลย เหมือนมะขามเน่ยเนื้อกับเปลือกไม่ติดกันแล้เหมือนเงาะเงาะที่เรารับประทานเนี่ยมันเนื้อกับเปลือกไม่ติดกันอันนี้ก็มันกบมาล่อนจากใจไปยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่ง,งไม่หยุดแต่บางทีก็มาสะดุดตรงนี้คือเราหยุดนิ่งเลยในระดับหนึ่งฟุ้งก็ไม่ฟุ้ง แต่มันไม่มีอะไรใหม่ๆม่าให้ดูนะไม่มันนิ่งเฉยเฉยเหมือนจระเข้กบดานอนะไรเงี้ยะต,ตื๊อตันนั่งกับเราเรามีความตั้งใจมากเกินไปนะมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอะไรเกินไปความอยากจะเห็นล้วเขาจะใช้ตอนก่อนนั่ง แต่เวลานั่งเนีเขก็ใช้ความหยุดหยุดความอยากอยากเป็นสมุทัยให้เป็นบอกเกิดแห่งความทุกข์แม่อยากจะเห็นธรรมะก็ตามซึ่งจิตเป็นกุศลธรรมแต่เจอไ้วดโมหะคือความรู้ที่มันยังไม่สมบูรณ์เพราะนั้นเนี่ยพระสบการณ์ภายในจึงไม่มีอะไรใหม่ให้ดู เพราะเรามีความอยากเข้าไปเชื่ออยู่โดยไม่รู้สึกตัวเพราะเรารู้ว่าจะเห็นธรรมะแล้วดีเดี๋ยวไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ไปศึกษาเรื่องราวอะไรต่างๆของพระธรรสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านไปรู้ไปเห็นได้เราเลยอยากได้มากเกินไปครามอยากแท้ๆเนี่ยทำให้แย่อยู่ทุกวันนี่แหละมันต้องหยุดอย่างดียว ไม่มีอะไรใหม่หรือแม้มีอะไรใหม่นี่ก็ยังหยุดเฉยๆไม่มีอะไรใหม่ให้เราดูแล้วก็นิ่งเฉยๆก็ช่างมันไม่ได้แปลว่าเรานั่งละศูนย์เปล่าเสียเปล่าไม่ก้าวหน้าหนังคิดไปเองทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่งความรุทสิ์จะถูกสั่งสมไปทีเล,เล็กทีละน้อย ใจจะถูกขัดเกลากราองแล้วก็กลั่นให้ใสขึ้นสมาธิก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นที่ลเล็กทีละน้อยเหมือนปลวกที่ลขดดินเามาก่อเป็นจอมปลวกเวลาลดน้ำที่โคนต้นไม้ต้นไม้เจริญขึ้นทุกวันแต่เราสังเกตไม่ออกมันมันโตขึ้นมาและเซนหรือสองเซนหรือไม่ถึงเซนอะไรอย่างนี้ แต่เปลอไปเดียวๆมันก็มีผลให้เราได้ชื่นใจในลิมรสการทำสมาธิภาวนาเหมือนกันเรามีหน้าที่คือหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายรักษาใจหยุดให้หนึ่งเฉยอย่าไปคำนึงถึงการเห็นหรือไม่เห็นเกินไมอย่าไปคำนึงวัน ต้องสว่างมันไม่ควรมืดเรามีหน้าที่หยุดหยุดไปกระทั่งใจจะถูกส่วนไปเองคำว่าเองนี่ไม่ได้ไปแปลว,ว่าเราไปทำให้มันเกิดขึ้นมันจะถูกส่วนไปเองแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆจนเป็นบัษีจนยำนานตอนนี้เราทำให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ในขั้นตอนนี้เรายังไม่ชำนาญยังจับจุดไม่ได้เราก็ยังทำไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าไม่ได้อย่างถาวรตลอดกาลนานก็ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงเราก็ต้องปรับวิธีการนึกทบทวนคำแนะนำอะไรต่างๆที่ผ่านมาที่เราฟังผ่านๆไป หรือจำได้ชั่วคราวพอถึงเวลามีประสบการณ์อย่างนี้จริงๆแล้วเราลืมอดจะลุ้นเร่งเพ่งจ้องไม่ได้แล้วก็ต้องรีบแก้ไขเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อันใดที่เราจะทำอย่างนั้นก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่อย่างง่ายๆําทำใจให้เหมือนเด็กๆด n อิ no นโนเซนต์ไม่ได้คิดอะไรเลย ให้เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ฝึกการหยุดใจไปนิ่งนิ่งเราจะไปปฏิเสธประสบการณ์ภายในในทุกๆประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องชื่นบานอยู่ตลอดเป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์แม้ความมืดภายในหรือไม่มีอะไรใหม่มาให้ดูหยุดกนนิ่งอย่างเดียว เชื่อเถอะนะลูกนะเพระคำนี้เปรียบกุหลงปู่ของเราพระมงคลเทพบุนีสดจันทสรุปผู้คนบววิชาธรรมกายทั้งกลาเอาไว้ซึ่งถอดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระบรมศาสดาระสมณะหยุดแล้วในที่นี้หยุดใจภายในไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวของกายเพระเาะฉะนั้นก็ต้องหยุดอย่างเดียวนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเรานั่งอย่างนั้นไปก่อนให้มีปิติสุขกับการนั่งให้มันถูกหลักวิชาเดี๋ยวก็เห็นเองเพราะสิ่งที่เราอยากจะเห็นมันมีอยู่แล้วทำถูกหลักวิชามันก็เห็นความสุขกับการเห็นอยู่ในกรรมมือเรานะ ขอเพียงให้นางหลับตาทำาไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละเดี๋ยวเราจะมีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นบนเส้นทางธรรมเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่เงินซื้อไม่ได้ไม่มีอะไรจะมาเปรียบปานได้เป็นความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่ไม่พยองแต่ว่าเยือกเย็ยนสุขใจ เบิกบานใจและก็มีแต่ความรักระหว่างดีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงเพราะนั้นฝึกตรงนี้ให้ได้ฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกให้ใจใสใสหยุดใจนิ่งให้ใสใสปรับให้มันถูกหลักวิชาเนี่ยเน่ยทบทนตั้งแต่ ิเปลือกตาเพราะหลับตาเป็นมันต้องเห็นภาพภายในไม่เห็นเป็นไม่มีไม่เห็นเป็นไปได้อย่างไรมันมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าหลับตาเป็นหลับตาเป็นผ่อนคลายสบายหยุดใจนิ่งเฉยๆหลักการก็มีแค่นี้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปมีความมืดให้ดูก็ดูไป มีความสว่างให้ดูก็ดูไปมีภาพอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเฉยๆเ,เรื่อยๆอย่างสบายสบายโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นคือไม่มีความคิดเลยแปลว่าเรากำลังเรียนแบบนักเรียนอนุบาลไม่ใช่นักศึกษาปริญญาเอกที่กําลังวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณภายในเพื่อทำวิทยานิพนธ์ ไม่ใช่เรายังไม่ถึงตรงนั้นเราอยู่ในระดับที่ว่าฝึกหยุดให้มันเป็นในขั้นของอนุบาลและอนุบาลของชีวิตนี่พอหยุดเป็นแล้วเนี่ยถือว่าจบหลักสูตรได้ด็อกเตอร์พอหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้ทุกสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากศึกษาเรียนรู้อะไรต่างๆเหล่านั้นนี่ใช่ วิชาชีวิตนี้เนี่ยสำคัญมากที่เราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ยิ่งกว่าส,สิ่งอื่นสิ่งอื่นแค่เป็นเครื่องอาศัยของเราชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแหละแล้วก็พัดพลาดกันไปไม่อเราพัดพลาดจากสิ่งเรานั้นสิ่งเรานั้นก็พัดพลาดจากเราไปก่อนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนี่เป็นปกติธรรมดาของชีวิตในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมา แม่ในชาติปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันทำอย่างนี้แล้วใจจะใสไม่ผูกพันกับสิ่งใดมันจะหยุดจะนิ่งอย่างเดียวและอย่างดีด้วยหยุดนิ่งอย่างเดียวและหยุดอย่างดีที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุขภายในยืนยันพุทธพจ์ทีิว่านติสันติวรังสุขขัง ได้เป็นอย่างดีเลยประสุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งเป็นไม่มีกานฝึกตรงนี้ล้วจะฝึกไปทุกอริยาบทตั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งลิ้มรสขับถ่ายเอ็กซ์ไซส์อะไรก็เราก็ทําไปทําไปจนกระทั่งติดเป็นนิสัยมันจะไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป น่าจะคนบ้ากับคนไม่ได้ทําปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละเขาก็สูญเสียระบบประสาทในการรับรู้คนตายแล้วทำไม่ได้เรายังมีทุกอย่างที่สมบูรณ์หมดทั้งร่างกายและจิตใจเรามีโนฮามีวิธีการความรู้ที่ยิ่งใหญ่เรามีศูนย์กลางกายเรามีใจ เรามีประสบะการณ์ภายในที่เราเคอยเราอยู่แล้วเราก็ได้ยินได้ฟังเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝฟันวิทยาได้มาแบ่งปันประสบะการณ์ภายในเปิดเผยเราได้รับทราบทั้งเกระรหัสและบรรพชิตทุกเพศทุกวนะัยได้ยินได้เห็นจนเจนปตาขุนหูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องได้อย่างแน่นอนไม่ได้ไม่มี ราน้นพยายามฝึกไปในหลุงนะในทุกอริยาหมดในทุกสถานการณ์ดินอากาศฟ้ามจะเป็นยังไงกระชัางมันเราจะเป็นเปลี่ยน,ปยน,ปยนแปลงสิ่งเหล่านั้น,นคงได้ยากแต่ว่าเรามาปรับที่ใจของเราให้สามารถอยู่เหนือในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นได้และจะมีสุขเหมือนจุดเย็นในกลางเตาหลอมนั่นแหละ จะมีความเย็นกายเย็นใจสบ,บายอกสบ,บายใจซึ่งเป็นต้นต่างที่จะเข้าถึงพรระัตนตไตรในตัวในดางนั้นก็ฝึกกันไปเรื่อยการหยุดใจเนี่ยถ้าเราไปเชื่อมบุญเก่าที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไปทุ่วไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญปานกลางบุญน้อยบุญอะไรในบุญยักเรียวัตุสิบประการ หรือในบารมีสามสิบทัศอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะมาเชื่อมกันเป็นโดงบุญที่หนานแน่นที่จะไปตัดรลอนวิบากกรรมวิบากมาในมันหมดสิ้นไปหนักเป็นเบาเบาเป็นหายในหลายๆวิบากกรรมที่เป็นผังสำเร็จติดตัวเรามาขบุญนี้ก็จะได้ไปตั้งผังใหม่ หรือผังเก่าตั้งผังใหม่ออกแบบชีวิตให้เรามีรูปสมบัติทรับสมบัติคุณสมบัติที่สมบูรณ์กว่าในภพนี้ชาตินี้ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบารมีของเราในภพชาติต่อไปแม้บุญนี้ที่จะเชื่อมสายสมบัติในปัจจุบันเนี่ยที่เรากำลังสร้างบารมีอยู่ให้มัติดอยู่ที่กลางกายเรา จะได้ไปดึงดูดทรัพยาบมาให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานการศึกษาเราเรียนแะ้วในทุกสิ่งทุกโศกโรกไยแรงต่างหลักก็เป็นเบาเบาก็จะหายมันก็จะดีทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเพราะนั้นฝึกกันไปนะลูกนะเวลาที่เหลืออยู่นี้ลูกก็ประครับประคองใจไปฝึก ไปให้หยุดนิ่งๆอย่างเบาๆสบายๆตามที่แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้นนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ